งานเกษียณอายุราชการ ข้าราชการครูโรงเรียนปากเกร็ด ประจำปี 2564 ครุปิยา กสินานุสรณ์ ครูสุชิน สุขเกษม ประวัติส่วนตัว ท่านเกิดเมื่อวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2504 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 อายุราชการจนถึงปัจจุบัน 37 ปี ประวัติด้านการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ประวัติการรับราชการ วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรี วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2536 ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 5 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรี วันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2552 ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรี วันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2552 ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบัน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกขั้นที่ 2 ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และรับพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลา ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นครูผู้ปฏิบัติงานดีเด่น เป็นครูแกนนำ และได้รับรางวัล100,000ครูดี คติพจน์ในการทำงาน ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ครูเบญจมาศสุขเกษม ประวัติส่วนตัว ท่านเกิดเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2503 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 อายุราชการจนถึงปัจจุบัน 37 ปี ประวัติด้านการศึกษา ระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกธุรกิจศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประวัติการรับราชการ วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ตำแหน่งครู 2 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรี วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2530 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรี วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2539 ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 5 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรี วันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2552 ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 7 โรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2553 ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบัน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ได้รับพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลา ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นครูผู้ปฏิบัติงานดีเด่น เป็นครูแกนนำ และได้รับรางวัล100,000ครูดี คติพจน์ในการทำงาน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ครูประสานปิ่นนิน ประวัติส่วนตัว ท่านเกิดเมื่อวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2504 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2532 อายุราชการจนถึงปัจจุบัน 32 ปี ประวัติด้านการศึกษา ระดับปริญญาตรีการศึกษาศาสตร์บัณฑิต คณะพละศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ระดับปริญญาโท การศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต คณะบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช 2532 ตำแหน่งอาจารย์ 1 โรงเรียนราชตะเคียนราชบำรุง จังหวัดปราจีนบุรี ปีพุทธศักราช 2536 ตำแหน่งอาจารย์ 1 โรงเรียนราชนิยม จังหวัดนนทบุรี ปีพุทธศักราช 2540 ตำแหน่งอาจารย์ 2 โรงเรียนนนทกิจประชาอุปถัมภ์ จังหวัดนนทบุรี ปีพุทธศักราช 2549 ครูชำนาญการ โรงเรียนสตรีนนทบุรีบางใหญ่ นนทกิจพิสาร ปีพุทธศักราช 2551 ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ปีพุทธศักราช 2555 ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบัน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นกฤตาภรณ์มงกุฎไทย ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นครูผู้ปฏิบัติงานด้านป้องกันและต่อต้านยาเสพติดดีเด่น ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปี 2548 เป็นครูผู้ปฏิบัติงานด้านสารวัตรนักเรียนดีเด่น ของจังหวัดนนทบุรี ปี 2549 เป็นครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาดีเด่น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 3 ปี 2554 เป็นผู้กำกับลูกเสือดีเด่นของคณะลูกเสือแห่งชาติ ปี 2555 และเป็นครูผู้ปฏิบัติงานดีเด่นของโรงเรียนปากเกร็ด รางวัลเพชรปากเกร็ด ปี 2554 คติพจน์ในการทำงาน เป็นตัวอย่างที่ดี ดีกว่าคำสอน ครูสุวิภามาลาการ ประวัติส่วนตัว ท่านเกิดเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2532 อายุราชการจนถึงปัจจุบัน 32 ปี ประวัติด้านการศึกษา ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ วิชาโทภาษาไทย มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ประวัติการรับราชการ วันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2532 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย จังหวัดสมุทรสาคร วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2538 ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 5 โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย จังหวัดสมุทรสาคร วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2546 ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 7 โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย จังหวัดสมุทรสาคร วันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 ครูชำนาญการ โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย จังหวัดสมุทรสาคร วันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554 ครูชำนาญการ โรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบัน ตำแหน่งครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ได้รับพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลา ผลงานที่ภาคภูมิใจ ร่วมดำเนินการจัดการเรียนการสอนโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษ กับคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ได้รับโล่รางวัล พัฒนาผลสัมฤทธิ์โอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2562 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานนทบุรี คติพจน์ในการทำงาน ส่งเสริมให้ลูกศิษย์เป็นคนดี มีสัจจะ ซื่อสัตย์ กตัญญู